Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ สวัสดี พบกับอุ้มเด๊ะนิ วันนี้เป็นตัวแทนของผู้สื่อข่าวทางช่องชะงำ ลงพื้นที่พบปะสำรวจประชาชนชาวบ้าน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ปัญหาโรคระบาดโควิด สองพันสิบเก้า ว่าได้รับผลกระทบยังไงบ้าง ได้รับความช่วยเหลืออย่างไร ซึ่งตอนนี้เราก็ได้อยู่กับชาวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์คุณลุงเป็นท่านแรก สวัสดีครับคุณลุง ครับ คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรนะครับ คุณลุงชื่อคุณลุง โอ้ คุณลุงแดงใช่ไหมครับ คุณลุงประสบปัญหายังไงบ้างที่เกิดโรคระบาดโควิด สองพันสิบเก้า อ๋อ ปกติแล้วคุณลุงทำงานอะไรครับ อ๋อ ปกติคุณลุงเปิดโรงงานส่งออกถ่าน แต่ตอนนี้ถ่านส่งออกไม่ได้เลยได้ปิดโรงงานโดยไม่มีกำหนด เลยทำให้คุณลุงขาดรายได้มาจุนเจือครอบครัว แล้วตอนนี้คุณลุงได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐหรือส่วนอื่นอย่างไรบ้างครับ อ๋อ คุณลุงได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับ ไม่โดนทอดทิ้งครับ คุณลุงขอบคุณครับ เดี๋ยวมาพบกับคุณป้า สวัสดีครับคุณป้า อืม คุณ คุณป้าชื่อคุณป้าอะไรครับ โอ้ คุณป้าเขียวนะครับ ครับคุณป้า จากสถานการณ์โควิดนี้คุณป้าส่งผลกระทบให้คุณป้าและครอบครัวยังไงบ้างครับ โอ้ คุณป้าเดือดร้อนอย่างแห้งเลยบ่ครับ ครับ ปกติคุณป้าเฮ็ดงานอิหยังครับ โอ้ คุณป้าส่งออกฟืนบ่ โอ้ แต่ตอนนี้กับฟืนส่งออกบ่ได้ โรงงานก็ปิด โอ้ ครับ คุณป้าเดือดร้อนอย่างแห้งเลยแม่นบ่ครับนี่ โอ้ เดือดร้อนอย่างคัก ครับ คุณป้ากบหน้ากซอเลย คุณป้าเว้าหยังบ่ออกเลยแม่นบ่ครับ ครับ คุณป้า แล้วคุณป้าให้ความเห็นกับมาตรการเยียวยา ห้าพัน อย่างไรบ้างครับ โอ้ ครับ คุณป้าได้เปรียบมาตรการเยียวยา ห้าพัน ไว้ว่า เหมือนไปรอขึ้นรถไฟที่สนามบิน รอเท่าไหร่ก็ไม่เห็นรถไฟมา คุณป้าช่างเปรียบ ครับ เราก็ได้สัมภาษณ์ชาวบ้านส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สองพันสิบเก้า แล้ว ว่าได้รับผลกระทบยังไงบ้าง ได้รับความช่วยเหลือยังไงบ้าง พวกเราผู้สื่อข่าวทางช่องชะงำขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกคนสู้โควิด สองพันสิบเก้า ไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ขอจบการรายงานข่าวไว้เพียงเท่านี้ อุ้ม เด๊ะนิ รายงาน